ไม่ไม่ได้ถึงตัน
อ่า
ค่ะ
ยี่สิบสองต้นเนี่ยนะได้ไม่เคยถึงตัน
ไม่ถึงตัน
อ่า
แต่พอเรามาใช้ตัว โฟร์ทรีก็คือเรา
ครับ
speed ขึ้นมาสี่ตันเลยค่ะ
โอ้โหสี่เท่าตัวเลยนะ
ใช่ใช่ต้องต้องขอบคุณขอบคุณ โฟร์ทรี ขอบคุณบริษัท เอ โฟร์ เอส ด้วยค่ะประทับใจจริงๆ
อ่าทำให้เราได้ผลลัพธ์ถึงสี่ห้าเท่าเลยนะจากการใช้โฟร์ทรีแล้วประหยัดไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ประหยัดประหยัด
ประหยัดมาก
ประหยัดมาก
ยี่สิบสองต้นนี่เราเราเรา
ปีที่ผ่านมา <laughs> สี่รุ่น
สี่รุ่นเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคำบอกเล่าของเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ทับทิมไร่ทับทิมทองอำเภอครับ
โอ้ปกเอา ค่ะสวัสดี
แนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันทับทิมศรีคูณค่ะ เป็นเจ้าของไร่ทับทิมทองค่ะ
อ่านะครับเอ่อไร่ทับทิมสวนทุเรียนแห่งนี้กี่ไร่ครับผม
ที่ได้ผลผลิตแล้วก็คือยี่สิบสองต้น
ยี่สิบสองต้นนะแล้วต้นทุเรียนที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสองปีแล้วค่ะ
อ่าอายุยี่สิบสองปีครับด้านหลังเห็นของเราเนี่ยที่เห็นสวยๆออกดอกเยอะแยะมากมายเป็นเพราะว่าเป็นผลลัพธ์จากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับอ่าพูดถึงปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้นวัตกรรม โฟร์ทรี กับ ไบโอ โฟร์ทรี ของเราเนี่ยนะครับปัญหาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างครับ
ต้นเขาโทรมต้นเขาจะตายแล้ว
อ่าลักษณะโทรมจะตายเป็นไงเล่าให้เราฟังนิดนึง
ก็คือใบเขาจะเหลืองแล้วก็เขาจะสลัดใบทิ้ง
ครับ
ก็คือแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ใช้ตัว โฟร์ทรี ช่วงที่เราจะได้ผลผลิตก็คือเขาสลัดทิ้ง
อ๋อแทนที่เราจะได้ผลผลิตกลับไม่ได้เลย
ใช่ใช่
ก็ทราบข่าวมาว่าใช้เป็นปีแล้วใช้มาเป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วค่ะค่ะ
หนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับผลลัพธ์จากการใช้ โฟร์ทรี ผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากแต่ก่อนจากที่ช่วงที่เราจะได้ผลผลิต ก็คือเราไม่ไม่ได้ถึงตัน
อ่า
ค่ะ
ยี่สิบสองต้นเนี่ยนะได้ไม่เคยถึงตัน
ไม่ถึงตัน
อ่า
แต่พอเรามาใช้ตัว โฟร์ทรีก็คือเรา
ครับ
speed ขึ้นมาสี่ตันเลยค่ะ
โอ้โหสี่เท่าตัวเลยนะ
ใช่ใช่ต้องต้องขอบคุณขอบคุณ โฟร์ทรี ขอบคุณบริษัท เอ โฟร์ เอส ด้วยค่ะประทับใจจริงๆ
อ่าทำให้เราได้ผลลัพธ์ถึงสี่ห้าเท่าเลยนะจากการใช้โฟร์ทรีแล้วประหยัดไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ประหยัดประหยัด
ประหยัดมาก
ประหยัดมาก
ยี่สิบสองต้นนี่เราเราเราใช้เองเลยใช่ไหม
ใช้เองค่ะ
ใช้เองคือไม่ต้องจ้างใครใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาบอกนิดนึงอ่าเอ่อสำหรับพี่ทับทิมใช้ยังไงราดโคนหรือฉีดพ่นอะไรยังไงครับ
ฉีดพ่นค่ะ
ก็ใช้วิธีการฉีดพ่นเลย
ค่ะค่ะ
อ๋อยังยังไม่ได้มาเอ่อมาเพิ่มเติมในส่วนของการปรับปรุงดินฉีดพ่นลงดินยัง
ยังยังค่ะ
อ่าโอเคเราก็สามารถใช้ได้ทั้งฉีดพ่นทางใบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถเอามาผสมน้ำราดโคนเปรียบเสมือนการให้ปุ๋ยบำรุงดินไปเลยนะครับแล้วก็ปรับสภาพดินให้เราด้วยดีไหม
ดีค่ะ
โอเคซึ่งเอ่อที่นี่จะดังในเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟ
ค่ะ
จุดเด่นของความอร่อยมีอะไรบ้างฮะบอกนิดนึง เนื้อมันหวาน
เนื้อมันหวาน ขนาดขนาดแบบว่าอะไร ที่ที่มันมันร่วงอยู่ข้างบนที่มันยังแต่ก่อนปกติที่ที่มันจะสุก
ครับ
ตรงตรงปิงขั้วมันหลุดออกมาก็คือร่วงใช่ไหม
ครับ
แต่ตรงนี้ของเราล่ะ ก็คือมันมันหลุดลงมาแต่ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร ไม่มีผมไม่ไม่เป็นปลาร้านะ
โอ้ก็ยังกินได้ยังเป็นเนื้อแน่นอยู่
ยังกินได้เฉย ยังเนื้อแน่น
โอ้โหอ่าสุดยอดมากเลย รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างอ้าวเดี๋ยวถามนิดนึงเออสี่ห้าเท่าเนี่ยเราเราได้กี่รุ่น ทุเรียน
ปีที่ผ่านมา <laughs> สี่รุ่น
สี่รุ่นเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นคำบอกเล่าของเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ทับทิมไร่ทับทิมทองอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสนใจติดต่อในเรื่องของทุเรียนปลอดสารพิษได้เลยที่นี่นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับรสชาติอร่อยแน่นอนนะครับการันตีโดยเกษตรกรปลอดสารพิษด้วยครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เราก็จะแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแบบถูกวิธีประหยัดลดต้นทุนปลอดภัย
โอ้ปกเอา ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ทับทิมมากสำหรับไร่ทับทิมทองในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โฟร์ทรี นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังอิออนของ โฟร์ทรี มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง ห้า เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืช คืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิม ปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยง ในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียง โฟร์ทรี เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการ ลิขสิทธิ์เฉพาะของ เอ โฟร์ เอส ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช สร้างความพร้อมในการออกดอก ออกผล ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์ พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร